รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกชีวิตใหม่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ สำหรับรายการของเรานะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุต่างๆของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามปกติเรานะคะก็ต้องมีการเสื่อมตามวัยไปค่ะแต่นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยกลับมาทำร้ายตัวเราเองแล้วเนี่ยยิ่งทำให้เราเนี่ยเกิดความผิดปกติต่างๆมากมายตามมาค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดย ไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
วันนี้เราก็มี กรณีศึกษานะคะของ แม่ลูกนะคะที่ คุณแม่ก็เป็นคนที่มีความรู้นะคะเป็นคนที่ละเอียดละออมีความรู้และใฝ่หาความรู้ตลอดเวลานะคะ เป็นคนไทยนะคะชื่อคุณพวงชมพูนะคะ
พวงชมพู ภาพพิมพ์
แล้วก็คุณภาพพิมพ์เนี่ยคุณลูกนะคะ ต่างก็มาจาก ประเทศนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็เกิดปัญหา เรื่องเป็นโรคที่เกี่ยวกับ autoimmune นะสำหรับคุณพวงชมพูเนี่ยค่ะเธอก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง เรียกว่าเป็นโรคผิวหนัง Pemphigus vulgaris นะคะก็เป็นโรค autoimmune ชนิดหนึ่งนะที่ภูมิคุ้มกันไปทำร้าย ผิวหนังแล้วก็ทำร้ายในหลายๆอย่างในช่องปากด้วยเนื้อเยื่อช่องปาก ก็เปื่อยนะคะยังผลให้ทานอาหารไม่ได้ปกตินะคะแล้วก็ยังเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งอายุ 50 ทำให้ต้องลงเอยก็คือไปใช้วิธีการทานสเตียรอยด์ผลที่สุดก็มารักษาวิธีนี้ที่นี่ ก็ทำให้เธอเนี่ยเกือบจะปกติ ในเวลาประมาณสักเดือนครึ่งนะคะนอกจากนั้นก็ พาลูกมาด้วย คือคุณลูกเนี่ยชื่อคุณภาพพิมพ์เนี่ยชื่อเพราะมากเลยคุณภาพพิมพ์นะคะก็
ชื่อพ่อเขา
ชื่อเพราะนะ <laughs> ก็
พ่อตั้งให้
พ่อเป็นคนตั้งให้ ยอดเลยก็เป็นเด็กพิเศษนะคะตั้งแต่เล็กๆก็มีเป็นโรค LD นะคะ Learning Deficiency อยู่ในกลุ่มอาการของเด็กที่มีไม่ถึงขนาดว่าจะผิดปกติอะไรมากมายนะคะ คือก็พอจะรักษาให้ฟื้นหรือพัฒนาตัวเองขึ้นมาดีได้นะคะก็มีสมาธิสั้นนะคะ มี participation ในสังคมน้อย เข้ากับคน ไม่ใช่ไม่ได้คือไม่สนใจคนอื่นสนใจตัวเอง ทำงานอยู่ในสังคมตัวเองนะคะ ความรับผิดชอบนะคะก็ยังไม่ได้มาทัวร์เหมือนคนปกติที่ควรจะเป็นในวัยเดียวกันนะคะ
วุฒิภาวะค่ะ
แต่สิ่งอาการเล็กๆน้อยๆที่เป็นจุดที่ทำให้ยัง ไม่สมบูรณ์เนี่ยนะคะ ก็ได้พัฒนาขึ้นมาดีขึ้นหลังจากได้มาที่นี่นะคะ ทั้งแม่ลูกก็ภายในเดือนครึ่งนี้ก็มีความสุข
ค่ะเดือนครึ่ง
ประสบความสำเร็จนะคะ กลับไปนิวซีแลนด์เป็นทุกคนจะพูด I'm a new person นะคะโอเคก็เดี๋ยวฟังเจ้าตัวเองแล้วกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคือดิฉันชื่อพวงชมพู มีลูกสาวชื่อภาพพิมพ์อะค่ะคือเราสองคนแม่ลูกเนี่ยเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรที่เมืองโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ10 ปีก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าโรคประจำตัวมันก็กลับมาเนื่องจากว่ามันเป็นโรค autoimmune หรือแพ้ภูมิหรือภูมิแพ้ตัวเองนะคะ ลักษณะจะไม่เหมือนกันคือดิฉันเป็นคุณแม่เนี่ยจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ผิวหนังมีอาการมาตั้งแต่เด็กคือเริ่มเจ็บคอแล้วก็คออักเสบบ่อยๆพอตอนโตย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศอากาศเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยน ทำให้โรคที่มีอยู่มาตั้งแต่เด็กดีขึ้นค่ะ แต่ว่าเมื่อล่าสุดทำงานเพิ่มขึ้นแล้วก็มีตัวเร่งคือแสงแดดที่มีภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนังนะคะได้ไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเมืองซิดนีย์เนี่ยที่นั่นแสงแดดแรงโรคเนี่ย ได้กลับมาอีกทำให้มีอาการเจ็บคอเป็นหวัดมีไข้ แล้วก็เรื้อรังมาอาการเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็คือแสบตาค่ะรับประทานอาหารไม่ได้มีแผลในปากเริ่มมีตุ่มขึ้นตามผิวหนังซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ตุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นจะมีลักษณะแสบเมื่อตุ่มที่แตกเนี่ยก็จะเหมือนกับแผลไฟไหม้ จะคันตกใจเนื่องจากว่าไม่เคยมีมาก่อนก็จะมีอาการข้างเคียงเพิ่มขึ้นจะรับประทานอาหารไม่ได้ มีแผลในปากผิวที่มีตุ่มๆก็จะ แฉะอยู่ยังไม่แห้งอะค่ะประมาณเรียกว่าประมาณสัก1 เดือนก็ยังรออาการแล้วก็หาหมออยู่ แต่พอล่าสุดผลทางแลบออกมาว่าเป็นโรค เฉพาะที่เรียกว่าโรค Pemphigus vulgaris เนี่ยหมอผิวหนังเนี่ยค่ะก็ให้รับประทานสเตียรอยด์เขามีโดสของเขาอยู่6 สัปดาห์ 2 สัปดาห์แรกก็จะเป็น 40 มิลลิกรัมต่อวันส่วนสัปดาห์ที่ 5 และสัปดาห์ที่ 6 ก็จะเหลือมา 20 มิลลิกรัมต่อวัน มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยช่วงคริสต์มาสทางครอบครัวได้แนะนำให้มาติดต่อรักษาที่ศูนย์ตอนแรกก็ ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ค่อยเชื่อและเวลาจำกัด แต่สิ่งที่ได้รับการวินิจฉัยโรคครั้งแรกคือผลจากการตรวจด้วยเครื่องก็เลยทำให้มีความสนใจแล้วอยากจะลองเนื่องจากว่า ทราบว่าการรักษาด้วยวิธี biotherapy เนี่ยไม่มีผลข้างเคียง เราไม่ต้องเสี่ยงอะไรอะค่ะ แล้วเราก็อยากจะหาทางเลือกกับสุขภาพที่เราจะต้องกลับไปรักษาต่อ ก็เลยชวนลูกสาวอยู่ต่อ ตกลงตัดสินใจว่าจะรักษากับไบโอคลินิกที่นี่แล้ว ก็ต้องตั้งใจรักษา รับประทานยาตามที่คุณหมอกำหนด แล้วก็ดูแลตัวแปรอื่นๆ ที่จะก่อเกิดของอาการแพ้ทางผิวหนัง ก่อนมารับการรักษาเนี่ยน้ำหนักลดไป 12 กิโลภายใน 2 เดือน เนื่องจากว่ามีแผลในปากรับประทานอาหารไม่ได้ พอได้รับการรักษาตั้งแต่สัปดาห์แรกทำให้แผลในปากดีขึ้น ก็เริ่มทานอาหารได้ ภายใน 1 เดือนก็ดีใจอะค่ะน้ำหนักขึ้น 5 กิโล เพราะว่าทานอาหารได้ อาการแผลจุดๆตามผิวหนังก็ ยุบลงไปแล้วก็แห้ง มีความระคายเคืองทางสายตาค่ะ ก็จะมียาหยอดก็ ยาก็จะทำให้ตาเนี่ย ไม่ระคายเคือง ตุ่มน้ำตามผิวหนังก็เริ่มยุบแห้ง ไม่มี แผลที่มันจะแฉะต่อเนื่อง แล้วก็ดูแลตัวเองตามที่คลินิกแนะนำอาการพวกนี้หายไปอะค่ะ ก็ดีใจที่น้ำหนักขึ้นแล้วก็ทานอาหารได้ ตอนนี้สัปดาห์ที่ 6 แล้ว ก็ ลดเพรดนิโซนคือสเตียรอยด์เหลือ 10 มิลลิกรัม ซึ่งคาดว่าน่าจะลดได้อีกในสัปดาห์หน้าค่ะ
ภาวะของภูมิแพ้ภูมิไวเกิน หรือภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองนั้นนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติต่างๆ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บของร่างกายของเราค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังคุณหมอนะคะ มาให้ความกระจ่างกับเราค่ะ ช่วงสุขภาพดีเลือกได้ สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศเยอรมนี
ท่านนายแพทย์ประสิทธิ์พัฒนาพานิชนะคะก็ท่านก็เป็นผู้อำนวยการของศูนย์ของเรา แล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการดูแลคลินิกที่เรียกว่าคลินิกชีวบำบัดอายุรกรรมนะคะ อยากจะให้ท่านคุยถึง โรค autoimmune ที่เกี่ยวกับ ที่เรียกว่า pemphigus นะคะ มันมีอาการยังไงนะคะ แล้วมันแตกต่างกับไอ้ autoimmune ตัวอื่นยังไงนะคะ เชิญเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณภูมิชมพูและก็คุณภาพพิมพ์นะฮะที่ suffer ต่างๆที่มีอยู่นี่ดีขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้คาดว่าจะกลับนิวซีแลนด์ในระยะเวลาสั้นนี้นะครับ สำหรับโรคที่คุณภูมิชมพูเป็นเนี่ยที่เรียกว่า Pemphigus vulgaris เนี่ยนะครับก็เป็นโรคที่เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองนะฮะหรือจะเรียกว่าแพ้ภูมิตัวเองแล้วก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นโรคที่เกิดจากการที่ immune หรือภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยนะครับทำกริยากับอวัยวะในร่างกายของเรานะครับปกติแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยนะครับร่างกายเราเนี่ยจะมีเขาเรียกมี tolerance นะฮะคือมี ความต้านทานต่อภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับคือภูมิคุ้มกันไม่สามารถจะทำร้ายร่างกายได้แต่เมื่อมาใดก็ตามถ้าเหตุการณ์อันนี้หรือว่าความต้านทานของร่างกายที่มีต่อภูมิคุ้มกันของร่างกายนี้มันเสียไป ซึ่งอาจจะเป็น critical regulator เนี่ยนะครับจากเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะอาจจะเป็นจากใน ฮอร์โมนที่เรากินอยู่นะฮะหลายๆอย่างนะจากเครื่องสำอางจากอะไรก็แล้วแต่นะครับอาหารที่เรากินอยู่นะฮะหรือแม้แต่ในสารพิษบางอย่างนะเช่นสารพิษที่เกิดจากโลหะหนักสารตะกั่วต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือจากการติดเชื้อต่างๆเช่นจะเป็นไวรัสหรือจะเป็นแบคทีเรียก็แล้วแต่นะหรือแม้แต่โปรตีนบางอย่างเช่นโปรตีนจาก สารจากพวกกลูเตนอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดเรื่องของ autoimmune หรือภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองได้นะครับในลักษณะการที่คุณภูมิภูได้เล่าไปแล้วเนี่ยคือเป็นแผลนะฮะจะมีแผลในปากเนี่ยเป็นอาการแผลในปากหรือแผลที่อวัยวะเพศก็แล้วแต่นะครับที่เราจะพบร่วมเนี่ยเสมอ และอันนี้ก็คือเรื่องของเป็นเม็ดใสๆนะฮะเรียกเป็น vesicle หรือเป็นเม็ดใสขึ้นบริเวณตามแขนขาหรือตามร่างกายเนี่ย นะครับแล้วต่อมาเม็ดใสที่ว่านี้ก็แตกออกกลายเป็นแผลนะครับเกิดมีอาการเจ็บหรือมีอาการคันผิวหนังของคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะถลอกหรือว่าเป็นแผลได้ง่ายถ้าเราไปถูเบาๆนี่จะถลอกละการรักษาคือสเตียรอยด์นั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น autoimmune disease ทั้งหลายเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ลงเอยในการรักษาด้วยสเตียรอยด์ แต่นี้สเตียรอยด์เนี่ยนะครับมันก็เป็นก็แค่เป็นยาเทวดานะฮะรักษาแล้วมันก็หายดีขึ้นจากกระทันหันเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผลแทรกซ้อนจากสเตียรอยด์นี่ก็มีมากมายนะครับอย่างเช่นคุณภูมิชมพูเนี่ยนะครับคือมันจะทำให้เกิด มี fat หรือมีไขมันเนี่ยมาเกาะตามร่างกายได้มากขึ้นโดยเฉพาะที่บริเวณใบหน้าเนี่ยเรียก moon face เนี่ยน่าจะกลมเหมือนพระจันทร์นะฮะ กระดูกก็จะบางลงอาจจะกระดูกหักได้ง่ายนะครับเป็นแผลในกระเพาะก็เกิดได้ง่ายต่างๆเบาหวานก็จะเป็นได้จากการฮอร์โมนชนิดนี้เมื่อให้ก็ต้องให้กันตลอดนะครับก็พิธีการอันนี้แต่เมื่อคุณพูดมาที่เราเนี่ยก็มารักษาด้วยการฟื้นฟูตามการแพทย์ของเราที่นี่เนี่ยนะครับก็ดีขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็อาการต่างๆก็ดีขึ้นนะฮะการที่เป็นแผลในปากหรือว่าแล้วก็ดีขึ้นทานอาหารดีขึ้นเรื่องแผลในปากเนี่ยแน่นอนเมื่อเป็นแล้วเนี่ยมันก็ทานข้าวไม่ได้นะฮะน้ำหนักก็ลดลงนะฮะ แข็งแรงขึ้นผื่นขึ้นต่างๆก็ดีขึ้นใช่ไหมครับฮะแล้วก็สเตียรอยด์ก็ต้องลดลงนะครับฮะ
ค่ะก็ ขอแนะนำลูกสาวอะค่ะลูกสาวชื่อน้องภาพพิมพ์
ชื่อชมพูอายุ 23 ปี
ค่ะคือลูกสาวเนี่ย ไปเรียนต่างประเทศลูกสาวเป็นเด็กพิเศษ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจบสาขา Skill Employment แต่ว่าเขามีความพิเศษแล้วก็ตามแม่มารักษาตัวที่คลินิกนี้ด้วยค่ะ ขออนุญาตเล่าเจเจเป็นอะไรคะถึงมา
ก็เล่น iPad มากคอเคล็ดก็เป็นโรคภูมิแพ้
ค่ะ สองคนเนี่ยเวลามาเมืองไทยจะเจ็บคอแล้วก็จะคันผิวหนังประมาณสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เพราะว่าเราแพ้อากาศที่นี่เป็นแม่ลูกกันเราก็เลย ได้รับผลของ Genetic ก็คือการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เมื่อแม่มีโรคทางด้าน autoimmune ก็มีความเชื่อว่าน่าจะส่งผลกับลูกสาวด้วย ประกอบกับลูกสาวเล่น iPad เยอะไปอะค่ะ
iPad เยอะ
ก็มีกระดูกเสื่อม มีการ อักเสบทางกล้ามเนื้อคอศีรษะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชวนกันมารักษาที่สถานที่แห่งนี้แล้วก็ดีขึ้นนะคะ คือรู้สึกว่าเขาอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็ได้ทราบมาว่าทางคลินิกเนี่ย มีความสามารถเฉพาะทางเกี่ยวกับการดูแลแล้วก็เยียวยา เด็กพิเศษจากทางศูนย์ผู้ปกครองที่เคยได้รับทราบข้อมูลมาค่ะก็ปัสสาวะเนี่ยไม่ค่อยเป็นปกติอะค่ะ เนื่องจากว่ามีภาวะปัสสาวะอักเสบด้วย แล้วหลังจากที่รักษาชอบไหมคะ
ก็ดีขึ้นคือว่าปัสสาวะก็
ปัสสาวะ
ฉี่ไม่บ่อยแล้ว
ค่ะ ก็เข้าห้องน้ำเป็น เวลามากขึ้น ไม่ค่อยได้เข้าบ่อยๆเหมือนเดิม แล้วจากที่ ทำงานด้านเด็กพิเศษ เกี่ยวกับการศึกษาทางด้านการทำงานของสมอง แล้วจากที่ สังเกตลูกเนี่ย ลูกเขาจะอารมณ์ดีขึ้น ชอบตั้งคำถามที่บ่งความซับซ้อนของการทำงานของสมองในลักษณะของเด็กพิเศษเนี่ยมากขึ้น เขาดีขึ้นจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่ความเชื่อ คิดว่าน่าจะมีผลจากยาที่เราได้รับการ ดูแล
ก็ภูมิแพ้ก็โอเคค่ะ
ภูมิแพ้ก็คือเขามีอาการคันผิวหนังตอนกลับมาจากเมืองไทยสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 ทุกครั้งนะคะ เท่าที่สังเกตก็คือจะเป็นเหมือนกันก็คือเราจะแพ้อากาศที่นี่ จะมีอาการคออักเสบไอจาม ซึ่งต้องทานยา แต่ว่าหลังจากที่รักษาตัวที่คลินิกก็อาการพวกนี้ไม่มีค่ะ ไม่ต้องทานยาแผนปัจจุบันที่ดูแลเรื่องภูมิแพ้ สิ่งที่สำคัญในฐานะแม่หรือในฐานะที่เป็นผู้ที่ดูแล คนพิเศษที่มีลักษณะเฉพาะ คือลูกสาวเนี่ย ต้องใช้ศัพท์เฉพาะนิดนึงว่าคนที่มีลักษณะพิเศษเนี่ยเขาจะชอบ คิดถึงแต่ตัวเองหรือ stereotype หรือว่าเป็น center ก็คือนึกถึงแต่ความรู้สึกของตัว แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกหรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่ลูกสาวเนี่ยในจุดนี้เนี่ยเขาดีขึ้นมาก จนคุณตาคุณยายรวมทั้งตัวเองเนี่ยแอบรู้สึกชอบว่าเขาสนใจความรู้สึกคนรอบข้างมากขึ้น มีการดูแลแล้วก็เอาใจใส่ สิ่งที่คนอื่นคิด คนอื่นรู้สึก ลูกมีทักษะทางสังคมหรือการใส่ใจคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิม เพราะลักษณะเฉพาะของเขาเนี่ยเขาจะใส่ใจตัวเองและสังคมน้อยมาก มันดูยากอะค่ะ ความเฉพาะของเขาต้องเป็นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ หรือเป็นคนที่ทำงานด้านนี้ ถึงจะทราบว่าเขาดีขึ้นจริงๆ นอกจากที่เขาจะอารมณ์ดีขึ้น เพราะเขาบอกว่าดีขึ้นยังไง เจเจก็จะบอกว่าเขามีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่เครียด แล้วจากที่สังเกตพอมาเมืองไทยจะไปเจอสิ่ง เพิ่มเติมจากชีวิตประจำวันหลายอย่างเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยอารมณ์หงุดหงิดนะคะมาคราวนี้อารมณ์หงุดหงิดน้อยลงแล้วเขาบอกว่ามีความสุขมากขึ้นและจากการสังเกตจากตัวเองและครอบครัวเนี่ย
อือฮึ
รู้สึกว่าทักษะสังคมเขาพัฒนาขึ้นมาก
ความเครียดน้อยลง สมองก็ดีขึ้น พูดก็เร็วขึ้นแต่ช้าลงนิดนึงแล้วก็ภูมิแพ้ก็หายลง ความเครียดก็ ไม่รู้
คือเขาจะบอกว่าเขามีความสุขอะค่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาชอบถามคำถามมากการถามการตอบคำถามแม่ก็ต้องอะไรอีกลูก
ก็ คือว่าหลังจากที่หาจุดๆหาก็เจรู้สึกว่าหลังเนี้ย หายค่ะปกติก็เลย เล่น iPad ไม่กล้าเล่นเลยค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนะคะขอบคุณนะคะ
ส่วนของน้องภาพพิมพ์เนี่ยก็มาเช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นเรื่องของมีการ พัฒนาการต่างๆที่เคยเป็นอยู่ในอดีตก็น้อยลงนะฮะมีการด้อยพัฒนา ตรงนั้นเดี๋ยวนี้ก็รับมาที่นี่ก็มีอาการต่างๆเยอะแยะที่เราให้ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็มารักษาที่นี่ก็เราให้การรักษาแล้วก็ดีขึ้นพร้อมกับคุณแม่ด้วยครับ
การที่คุณพวงชมพูกับคุณภาพพิมพ์ที่เป็นโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วอาการเหล่านี้มันไม่ใช่เพิ่งเป็นขึ้นมาทันทีหรอกค่ะ มันเกิดจากภูมิคุ้มกันภายในร่างกายเนี่ยทำร้ายตัวเอง ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป จนกระทั่งวิกฤตสภาพของเซลล์มันเสียไปมาก จนปรากฏเป็นอาการขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่รู้ทันโรคนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเป็นโรค มันเป็นภัยเงียบที่อยู่ในร่างกาย เพราะฉะนั้นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองเนี่ยนะคะ ทางการแพทย์ของเยอรมันที่เราเป็นสาขาอยู่เนี่ยรักษาที่ต้นเหตุของมัน เขาก็ไปจัดการกับไอ้ตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ ไม่ให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเพี้ยนแล้วมาทำร้ายร่างกาย ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำร้ายไวรัสได้นะคะ อย่างไวรัสเข้าตัวเราเนี่ย ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำร้ายไวรัสทำร้ายแบคทีเรียได้ แต่เมื่อมันเพี้ยนขึ้นมา มันมาเล่นงานตัวเอง มันก็ทำร้ายเซลล์ได้ เพราะฉะนั้นที่เราเสริมภูมิคุ้มกันของอวัยวะที่เป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยให้มันแข็งแรงขึ้นมา ภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เรียก normalization คือ ปรับให้มันปกติไม่ให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันหย่อนไปหรือมันมากไปหรือมันเพี้ยนไป มันเป็นการรักษาที่ต้นเหตุนะคะอวัยวะที่เสียไปแล้วก็ซ่อมอวัยวะนั้นนะคะ
ครับสำหรับเรื่องของ auto immune disease หรือโรคที่เกิดจากการที่ร่างกายแพ้ภูมิตัวเอง หรือที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองเนี่ยนะเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายนี่มันมาเร่งงานอวัยวะต่างๆของร่างกายเรานะคือการรักษาโดยทั่วไปทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยการรักษาอย่างเดียวคือการให้สเตียรอยด์ ซึ่งสเตียรอยด์นี่ก็ถือเป็น immunosuppressive หรือเป็นตัวยาที่ไปกด immune เท่านั้นเองนะมีหลายรูปแบบบางคนอาจจะให้พวก chemotherapy บางอย่าง ซึ่งก็นั่นก็คือความหมายคือการรักษาคือการกดภูมินั่นเองนะครับ แต่ว่าการรักษาทางชีวโมเลกุลทางการแพทย์เนี่ยนะครับ มันต่างกันจากนั้นไปเราเป็นการปรับภูมิคุ้มกันที่มันไม่ดีหรือมันมีผลเสียต่อร่างกายนี่ปรับให้มันอยู่ในสภาพปกติ ให้มันไม่มาทำร้ายร่างกายได้อีกต่อไปนะครับดูวิธีการของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีมาตลอดนะฮะซึ่งรายละเอียดในการรักษาวิธีนี้เนี่ยเราคงไม่ได้พูดตรงนี้นะเพราะค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควรนะฮะ
เธอทั้งสองที่มาที่นี่ มีส่วนป่วยเป็นโรค autoimmune กรรมวิธีของเราก็ได้ช่วยให้เขาโดยไม่ต้องพึ่งพา ยาที่มีผลข้างเคียงอย่างสเตียรอยด์นะคะ สำหรับคุณวงยมพูเนี่ยเนื่องจากเวลายังสั้นนะคะมาอยู่ที่นี่สั้นเราก็คิดว่าก็ถ้าหากว่าได้รับทานอาหารเสริมของเรานี่ต่อไปนะคะลองดูแล้วก็อย่าลืมส่งข่าวมาให้บ้างนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจร เรื่องความหวังของผู้ป่วย ด้วยการแพทย์ทางเลือก จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ 7 มีนาคม จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 14 มีนาคม จังหวัดกาญจนบุรี วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม จังหวัดราชบุรี วันเสาร์ที่ 21 มีนาคม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์จะมีงานสัมมนาที่กรุงเทพเรื่องความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ทางเลือก ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel Facebook ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้ในรายการคุยข่าว 10 โมง ทุกวันอังคารทางช่อง 5 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจในการแพทย์ผสมผสานเพื่อการฟื้นฟูอวัยวะและภูมิคุ้มกันก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้นั้นนะคะ ที่สำคัญคือเราจะต้องก้าวให้ทันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเปิดโลกชีวิตใหม่แล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศูนย์การแพทย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิก พบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเด็กอายุ 2 ขวบเศษๆนะคะ ซึ่งป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แล้วก็พ่วงมาด้วยอาการอีกหลากหลายนะคะ อาการของเด็กที่สมองเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสมอง cerebral palsy สมองพิการอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ